สวัสดีค่ะ เจนนี่จาก Extreme GoPro ค่ะ วันนี้นะคะ เจนนี่จะมาพูด สิบ ข้อควรรู้สำหรับคนใช้ GoPro เก้า มีอะไรบ้าง มาดูกัน หน้าเลนส์เปลี่ยนได้กรณีที่มันแตกหรือว่าเป็นรอยนะคะ วิธีเปลี่ยนนะคะ มาดูกัน ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราถอดหน้าเลนส์อย่างเงี้ย ทาง GoPro อ่ะเขาแจ้งมาว่ามันยังสามารถกันน้ำได้อยู่นะคะ แต่ว่ากันน้ำได้แค่ ห้า เมตรเท่านั้น แต่ทางที่ดีเจนนี่ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะ มันเสี่ยงมาก แค่ใส่หน้าเลนส์เนี่ย ก็เสี่ยงน้ำจะเข้าแล้ว แนะนำว่าถ้าเกิดลงน้ำเนี่ยใส่ housing หรือเคสกันน้ำดีกว่าค่ะ วิธีเปิด Horizon Leveling ค่ะ อยากถ่ายแบบกลับด้านแต่ภาพยังอยู่ที่เดิมทำยังไง มาดูกัน เราอยู่ในโหมดวิดีโออยู่นะคะ ให้สไลด์จากบนลงล่างค่ะ แล้วก็เลือกมุมขวานะคะ จิ้มให้เป็นแถบสีฟ้าค่ะ โหมด Horizon Leveling ก็จะเริ่มทำงานเลยนะคะ เวลาเรากดถ่ายปุ๊บ เดี๋ยวลองให้ดู เวลาเราเอียงภาพ ภาพมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ กดหยุด เราสามารถถ่าย Horizon Leveling แบบแนวตั้งได้ด้วยนะคะ โดยการหมุนภาพก่อน ให้เป็นแนวตั้งก่อน แล้วค่อยกดถ่าย เราเอียงซ้ายขวานะคะ ภาพมันก็ยังเป็นแนวตั้งอยู่เหมือนเดิม แค่นี้เองค่ะ วิธีตั้งค่าจอแสดงผลด้านหน้านะคะ ทำยังไง มาดูกัน สไลด์จากบนลงล่างค่ะ เลือกอันนี้นะคะ เนี่ย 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 นี่นะ เห็นนะ เห็นนะ จิ้มลงไป ถ้าอยากปิดกดอันซ้าย ถ้าอยากให้แสดงแค่ status กดอันอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นภาพแบบเต็ม stream อันนี้เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่ง อีกทีนะคะ อันนี้แบบปิด อันนี้แสดงแค่ status อันนี้แสดงแบบเต็มนะคะ แล้วก็อันนี้แบบแสดงแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ วิธีตั้ง interface ปุ่มลัดบนหน้าจอนะคะ บางทีเนี่ยปุ่มบางปุ่มเราไม่ได้ใช้ ไม่จำเป็นต่อการใช้งานของเราเลย เราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะเอาปุ่มไหนมาอยู่บนหน้าจอแทนนะคะ วิธีเปลี่ยนนะคะ ให้เราจิ้มจุดใดจุดหนึ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนนะคะ อย่างเช่นเจนนี่อยากเปลี่ยนตรง boost เนี่ยนะคะ ให้เป็นโหมดอื่น เราจิ้มค้างไว้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าคีย์ลัดเนี่ย จะเลือกเป็นคีย์ไหนนะคะ อย่างเช่น อ่ะ เจนนี่เลือกเป็น ชัตเตอร์แล้วกัน ปุ๊บ ตรงนี้จาก boost ก็จะเปลี่ยนเป็นชัตเตอร์ที่เจนนี่เลือกขึ้นมาแทนค่ะ วิธีถ่ายภาพหลายช็อตโดยไม่ต้องใช้โหมด burst นะคะ ทำยังไง มาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เจนนี่กำลังอยู่ในโหมดรูปภาพนะคะ แต่ว่าอยากได้ภาพหลายๆช็อตหลายๆ action แต่ว่าไม่อยากใช้โหมด burst กดชัตเตอร์ค้างไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอหยุดปุ๊บ ได้มาแล้ว สิบสอง รูป เอาใหม่อีกทีนึงนะคะ ถ่ายเซลฟี่ตัวเอง เจนนี่จะกดแล้วนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้มา สิบสี่ รูปค่ะ แค่นี้เอง ง่ายๆ วิธีเปิด จี พี เอส นะคะ แล้วให้ จี พี เอส มันทำงานได้จริงนะคะ สไลด์จากบนลงล่างค่ะ ปัดขวาไปหนึ่งที เลือก Preference นะคะ แล้วก็ไปเลือกตรง Regional นะคะ เปิด จี พี เอส ให้เป็น on ค่ะ นี่นะคะ แต่ช้าก่อน เปิดแล้วไม่ใช่ว่าจะทำงานได้ทันทีนะคะ เรามาดูว่า จี พี เอส ทำงานแล้วหรือยังไม่ทำงานดูยังไง อันนี้นะคะ มุมขวาบนนะคะ เราเปิด จี พี เอส แล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า จี พี เอส จับจุดทำงานจริงจังแล้วเนี่ย มันจะเป็น จี พี เอส สีขาวนะคะ เป็นแถบสีขาวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิด จี พี เอส แล้วแต่ยังเป็นแถบเทา แสดงว่า จี พี เอส ยังไม่จับจุดนะคะ ต่อให้เรากดถ่ายวิดีโอไปเนี่ย เส้นทางมันก็ไม่ขึ้นนะจ๊ะ หลังจากที่เราเปิด จี พี เอส แล้วก็กดถ่ายวิดีโอไปแล้วนะคะ หลายคนสงสัยว่าที่เขาเอาไมค์เนี่ยเข้ามาอยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยทำยังไง อันเนี้ยมันต้องเอาวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยเข้ากับแอปพลิเคชันของ GoPro แล้วก็ไปดึงฟีเจอร์ พวกไมค์พวกแผนที่จากแอปพลิเคชันบน GoPro เข้ามาอีกทีนึงค่ะ มันจะไม่แสดงผลหลังกล้องนะ มันต้องไปต่อเข้าแอป แล้วก็ไปดึงจากแอปมาใส่อีกทีนึง Time Warp สามจุดศูนย์ ใน GoPro เก้า นะคะ สามารถถ่ายได้ สาม มิติในคลิปเดียว มีอะไรบ้าง มาดูกันอันดับแรก ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Time Warp นะคะ พอเรากดถ่ายเนี่ยปุ๊บ อพอกดถ่ายมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นคลิปแบบ Time Lapse บวก Hyper Smooth ก็คือเป็นภาพเร็วๆ อย่างที่เราเคยเห็นกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากถ่ายในคลิปเดียว แต่ให้มันเป็นมีเสียงพูด แล้วก็เป็นภาพปกติเนี่ย ให้เรากด Start Real Speed นี่ทีนึง มันจะเป็นแถบสีฟ้า อ่ะ อันเนี้ยเนี่ยค่ะ พอมันเป็นแถบสีฟ้าเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นคลิปปกติเลย ความเร็วปกติ แล้วก็เสียงพูดเนี่ยเข้าไปได้ด้วย แต่ถ้าเกิดเราอยากกลับมาถ่ายในแบบเร็วๆเหมือนเดิมนะคะ ให้กดปุ่มเดิมเมื่อกี้เลย มันก็จะเป็นแถบเทา อ่ะ อันนี้ก็ได้ไปแล้วนะคะ สองมิติก็คือว่าแบบเร็ว แล้วก็แบบปกติที่มีเสียงพูดเข้าไป อีกมิติหนึ่งค่ะ อย่าพึ่งค่ะ มาค่ะ มาค่ะ อีกมิติหนึ่งนะคะ ถ่าย slow motion ได้ด้วยใน Time Warp นะคะ วิธีถ่าย slow motion นะคะ กดปุ่มขวา พอกดปุ่มขวาเนี่ย อันนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบ half speed half speed คือครึ่งหนึ่งของ speed ปกติก็คือ slow motion แบบนี้ก็คือจะเป็น slow motion ซึ่ง slow motion เนี่ย มันไม่มีเสียงนะ ไม่มีเสียงเข้าไป มันจะเป็นแค่ภาพ slow motion อย่างเดียว สรุปนะคะ Time Warp ใน GoPro เก้า นะคะ สามารถถ่ายได้ สาม มิติก็คือถ่ายแบบเร็ว แล้วก็ถ่ายแบบปกติที่มีเสียงพูดเข้าไปได้ด้วย อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นถ่าย slow motion ค่ะ หนึ่งคลิปได้ สาม มิติ เคล็ดลับพิเศษนะคะ ใช้ GoPro เก้า ยังไงให้ save แบตที่สุด ประหยัดแบตที่สุดนะคะ อันดับแรกเลยคือ หนึ่ง จอแสดงผลเนี่ยค่ะ ปิดไปเลย ไม่ต้องแสดงผล สอง นะคะ ปิด Wi-Fi ปิด จี พี เอส เพราะว่าถ้าคุณไม่ปิด Wi-Fi เนี่ย ต่อให้ปิดเครื่องไปแล้ว Wi-Fi ยังทำงานตลอดเวลา กินแบตแน่นอน สาม นะคะ ลดแสงหน้าจอ ลดให้ไม่จำเป็นต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ความสว่างเอาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ วิธี format memory แบบรวดเร็วโดยไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์นะคะ สไลด์จากบนลงล่างค่ะ ปัดขวาไปหนึ่งที่ เลือก preference ค่ะ อยู่ล่างสุดเลยนะคะ ไปที่ reset เลือก format เอส ดี card เลือก format ค่ะ ไม่ถึง สิบ วินาทีนะคะ ก็ format mem เรียบร้อยแล้ว ข้อมูลหายเกลี้ยง ถ่ายใต้น้ำอยู่ดีๆนะคะ แต่ว่าน้ำเนี่ยดันไปโดนหน้าจอ แล้วก็เลื่อนไปนู่นเลื่อนไปนี่ มั่วซั่วไปหมด ทำยังไง ให้เราล็อกหน้าจอค่ะ วิธีล็อกหน้าจอนะคะ แค่กดสไลด์จากบนลงล่าง เลือกบนขวานะคะ ที่เป็นรูปแม่กุญแจนะคะ กดปุ๊บ มันก็จะล็อกหน้าจอเลย แค่นี้ค่ะ เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว กดเลื่อนอะไรไม่ได้เลยนะคะ ส่วนวิธีปลดล็อกหน้าจอให้กลับมาทัชสกรีนได้แบบเดิมนะคะ สไลด์จากบนลงล่างเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กด Tap to Unlock แค่นี้เอง เราก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมทัชสกรีน จบไปแล้วค่ะ สิบ trick ดีๆนะคะสำหรับคนใช้ GoPro เก้า ที่ต้องรู้นะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากรู้เทคนิคเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าเจนนี่จะมาทำให้ใหม่นะคะ ส่วนใครที่อยากได้กล้อง GoPro เก้า นะคะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สิบ เดือน กล้องรับประกันศูนย์ หนึ่ง ปี ส่งฟรีเคอรี่ ราคาโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะคะ ต้องมาซื้อที่ Shopee Extreme GoPro นี่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ เจนนี่ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จัดเลย Extreme GoPro